การนำฉี่หรืออึมาทำเป็นปุ๋ยคอกจะทำให้ต้นไม้โตเร็ว มันเป็นไปได้หรือเปล่า รู้ไว้ ใช่ว่า
ก็คือเรื่องของอุจจาระนะครับหรือปัสสาวะเนี่ยมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งที่จะสามารถนำประโยชน์ไปใช้โดยที่ไม่ต้องทำลายเชื้อ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้เป็นความเสี่ยงตัวสิ่งที่ออกมากับอุจจาระไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียโปรโตซัวหรือพยาธินั้นเนี่ยสามารถที่จะทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้ ดังนั้นการนำอุจจาระไปทำปุ๋ยนะครับทางด้านนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการบำบัดให้ปลอดจากเชื้อโรคและก็หนอนพยาธิก่อนที่จะนำอุจจาระนั้นไปใช้ประโยชน์เป็นปุ๋ยหมัก
เพื่อสุขอนามัยที่ดีของเราทุกคน ขอแนะนำระบบบำบัดน้ำเสียไซโคลนิกจาก SCG พัฒนาขึ้นเพื่อขจัดกากของเสีย และปรับปรุงคุณภาพน้ำเสีย ด้วยกระบวนการทางชีวภาพและเคมีไฟฟ้าทำให้น้ำปราศจากเชื้อโรค สีและกลิ่น สามารถนำกากของเสียกลับมาปรับเป็นสารปรับปรุงดิน และนำน้ำกลับมารดน้ำต้นไม้ได้ไซโคลนิกจาก SCG นวัตกรรมเพื่อสุขอนามัยที่ยั่งยืน